เอามานี่มึงใส่เลยมานี่ เอาพอเปล่าหนึ่งสองสามสี่โอเค เดี๋ยวกูเตรียมส้นตีนก่อน อันนี้โอเค
มองหน้า
ฮะ ไม่เป็นไรทองเอาไว้ทำไมวะเนี่ยเอามานี่มานะ มาเร็ว
ลงมือหลับตา
ห้ามลืมเด็ดขาดนะอยู่ห่างๆแล้วเออนั่นแหละ เวสะภูจะ เอาจับ ว้ายช้างองค์ตักขะทาวุฒทางเอาจับเลยตักขะทาวุฒทางเวสุวรรณ ตักขะทาวุฒทางเขียนมีเอาในไหนตักขะทาวุฒทาง ออกไปจับ ลง โอ้ย โอ้ยโอ้ยช้างยิ้มตักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเวสุวรรณวุฒไป โอ้ย โอ้ยอีหาสักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางเอาไปสักขะทาวุฒทางเวสุวรรณวุฒทางวันวุฒทางไป สักขะทาวุฒทางสักขะทา โอ้ยเอ้ยไปสักขะทาวุฒทาง เฮ้ยสักขะทาวุฒทางตาน่ากลัวจังวะ
ตายหมดแล้วค่ะ
ฮะ
ตายแล้วค่ะ
ตายอะไร
คนแล้ว กูเจ็บไอ้สัส คนแล้วกูจะไปทำไม
เฮ้ย กูก็หมดแล้ว โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเป็นการจับที่เยอะมาก
หมดแล้วค่ะ
ฮะ
ออกหมดแล้วค่ะ
ออกหมดหาอะไรมึงเป็นใครอะเนี่ยหมดยัง
หมดแล้ว
แน่นะ
ออกหมดแล้วค่ะ
แน่นะ แรงมึงเยอะนะ เอาพอไปอาบน้ำมันกันนะไปไปเร็ว ไม่หมดกูก็หมดแล้วไอ้เหี้ย ตาลอยเลยมา โอ้ น้ำตาจะไหลเอาเร็วแบกไป เออ ไปเร็วไปอาบน้ำก่อนเร็ว
เอาทองมาด้วย วันหลังเอาทองมา
ไปขอร้องแล้วออกเถอะกูกลัว เร็ว ลุกไหวเปล่าเร็ว ฮะ เอาจ้าจ้าจ้าไปอาบน้ำนะไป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 เร็วอาบน้ำไป เออ โอ้โหแสบตาหมดเลยโอ้โหตัว ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหตูดเติดโอ้โอ้ตาย ตากุ้งยิงเลยกู